ตอนที่สอง Mouse คืออะไรกันแน่นะ มีอะไรเหรอครับคุณปู
ปู่กำลังคิดว่าชิ้นนี้จะใส่ซอสพริกด้วยดีกว่า หลานช่วยหยิบซอสพริกที่อยู่ตรงนั้นให้ปู่ทีครับ
ครับ นี่ครับคุณปู
ขอบใจมากหลานปู่ เดี๋ยวปู่ทำชิ้นนี้เสร็จแล้วเนี่ย เรามาช่วยกันเก็บของแล้วก็เอาขยะไปทิ้งหน้าบ้านก่อน แล้วค่อยเข้ามาทานกันนะครับ
ครับคุณปู หืม เอ๋ อ้า ตัวอะไรก็ไม่รู้อยู่ในถังขยะปูปูน่ากลัวจังเลย
โอ้โหโห ไม่เห็นจะน่ากลัวเลย มันคือหนูยังไงล่ะหลาน หรือที่ภาษาอังกฤษอ่านว่า mouse เอาละ เรารีบเข้าบ้านไปทานแซนด์วิชฝีมือปู่กันดีกว่า แล้วเราค่อยไปเล่นคอมพิวเตอร์กันนะ
ครับไปกันเลย ปันก็เริ่มหิวแล้วเหมือนกัน
หนูที่หลานเจอเมื่อกี้ เราเรียกว่าเมาส์ และเจ้าตัวนี้ก็เรียกว่าเมาส์เหมือนกัน มันเป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งของคอมพิวเตอร์ มีหน้าที่ส่งข้อมูลเข้าไปในคอมพิวเตอร์ มา เดี๋ยวปู่จะสอนการใช้เมาส์ที่ถูกวิธีให้นะ
ครับ คำว่า Mouse มีด้วยกันสองความหมาย ความหมายแรกหมายถึงอุปกรณ์ชนิดหนึ่งของคอมพิวเตอร์ ส่วนอีกความหมายหนึ่งก็คือหนู ซึ่งเด็กๆต้องระวังนะครับ เพราะหนูเป็นพาหะนำโรคต่างๆเข้าสู่ร่างกาย ทำให้ไม่สบาย และอาจถึงตายได้ถ้ารักษาไม่ทัน เอาละครับ ตอนนี้พี่เมาส์ก็ต้องไปก่อนล่ะ ไว้พบกันใหม่ตอนหน้านะครับ